ล่าสุดเปิดฉากยิงกันตั้งแต่ตีสี่ของวัน ซึ่งอัปเดตตอนนี้เกิดการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ และทางกองทัพบกของไทยเองก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือดระอุมากกว่าวันแรก ซึ่งทหารไทยเราก็ยังถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สามารถยึดรถถังของเขมรได้เป็นจำนวน หก คัน ยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าทหารเขมรเองก็วิ่งทิ้งรถถัง ซึ่งเป็นการปะทะกันกับทหารพรานที่ ยี่สิบหก ของไทยเรา ในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนของไทยเราครับ ที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือด และความได้เปรียบเนี่ยยังอยู่ที่ไทยนะ อาวุธหนักอาวุธแรงกว่า มีเป้าหมายก็คือทำลายฐานทัพที่มั่นของเขมรให้ได้มากที่สุด ติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับ ที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือด และความได้เปรียบเนี่ยยังมีเป้าหมายก็คือทำลายฐานทัพที่มั่นของเขมรให้ได้มากที่สุด ติดตามได้นะเข้าข้างไทยเราเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล ไม่ว่าจะเป็นชาติในอาหรับ หรือว่าชาติในอาเซียน ต่างก็บอกว่าเขมรเนี่ยเป็นอาชญากรสงคราม โดยเฉพาะฮุนเซนครับที่มีการบัญชาแนวรบด้วยตัวเอง ซึ่งทำร้ายพลเรือนประชาชนของไทยเราเป็นจำนวนมาก โดยล่าสุดตอนนี้ครับจุดพิกัดที่เดือดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นช่องบกกับเขาพระวิหาร โดยทหารเขมรเองก็ใช้ปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับที่เขาเหมือนเป็นอาวุธหลักแหละถล่มไทยเข้ายึดเนิน สี่หกเก้า และก็ใช้ปืนใหญ่ปืนคอระดมยิงไทยระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน สี่ศูนย์แปด ซึ่งถือว่าเป็นเนินที่ยังไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นะครับทหารเขมรก็เข้ายึดเนิน สี่หกเก้า ได้สำเร็จนะ แต่ว่าในส่วนของเนิน สี่ศูนย์แปด ไทยเราเองก็ตรึงกำลังอย่างแน่นหนาครับเรียกว่ายังแข็งแกร่งโดยใช้ปืนใหญ่ถล่มช่องบกเนินโนเนมที่ทหารเขมรเนี่ยเข้ามายึดและไทยเราเองก็ปกป้องพื้นที่นี้ได้สำเร็จนะครับในพื้นที่กษัตริย์ศึกและก็กงจักรซึ่งรถถังสกอร์เปียนเนี่ยได้รับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งครับก็มีการปกป้องการโจมตีกันตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งทหารกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากยิงทหารไทยอย่างดุเดือดในรอบพื้นที่กับแนวรบปราสาทพระวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดตรงนั้นได้เรายึดแนวรบตรงนั้นได้เนี่ยมันจะกลายเป็นความได้เปรียบของไทยเราเพราะอยู่สูงกว่าซึ่งถ้าเกิดทหารเขมรอยากจะบุกยึดคืนบุกโจมตีไทยเราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมาซึ่งตอนนี้รูปแบบการรบของทหารกัมพูชาเองครับก็มีการประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กษัตริย์ศึกซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาครับบริเวณพื้นที่กงจักรกรมทหารราบเฉพาะกิจและก็กองทัพภาคที่สองนั้นได้ทำการยิงฉากจากฝ่ายแนวของทหารไทยเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากทหารกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่จากนั้นเวลาตีสี่ห้าสิบครับหน่วยเฉพาะกิจของทหารพรานที่ ยี่สิบหก ก็มีการตรวจสอบยานพาหนะซึ่งก็คาดว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมพูชาจอดเรียงหน้ากระดานจำนวนหกคันบริเวณพิกัดที่บอกไม่ได้ซึ่งจะตรงข้ามกับช่องปลดต่างกลายเป็นว่ายิงกันเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีครับทหารเขมรเองเขาก็วิ่งป่าราบทิ้งรถถังจำนวนหกคันเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วมันก็ถือว่าเป็นแต้มต่อของไทยเราที่สามารถยึดได้แบบนี้อาวุธหนักของเขมรก็ ลดระดับลงไปอีก แล้วหลังจากนั้นครับเวลาตีสี่ห้าสิบสี่นาทีครับบริเวณทำลายที่ตั้งรถถังพื้นที่ตรงข้ามช่องบก ก็เรียกว่ากำลังฝ่ายไทยเราเองครับเริ่มที่จะเข้าตีปกป้องสนับสนุนการต่อต้านปืนใหญ่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนตลอดทั้งแนวเลยนะทั้งสี่จังหวัดทั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบล และก็สุรินทร์เรียกว่ายังดุเดือดอย่างต่อเนื่องนะครับเขมรก็พยายามประชิดแนวชายแดน ไทยเราก็พยายามจะยึดฐานที่มั่นเป็นพื้นที่ตั้งสำคัญเพื่อชิงความได้เปรียบก่อน ช่องบกตอนนี้เนี่ยมีการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าปืนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่หวังผลได้สามารถยิง ได้ระยะถึง สี่สิบ กิโลเมตรนะครับในพื้นที่ซัมแต่ทหารราบของเราและก็รถถังเนี่ยตอบโต้กำลังจะยึดพื้นที่คืน อย่างที่ผมบอกไปครับ ในโซนที่ดูเดือดที่สุดเนี่ยก็คงเป็นโซนเขาพระวิหารกับโซนช่องบกนะที่เขมรพยายามจะยึดชิงความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้ แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอม ส่วนปราสาทตาควายกัมพูชาก็เพิ่มกำลังขึ้นมาเป็นจำนวนมากครับ หรือว่าปราสาทตาเมือนทม ไทยเราก็วางกำลังส่วนกัมพูชาเนี่ยพยายามเข้าตี โดยยอดล่าสุดเฉพาะในวันนี้ครับ ปรากฏว่ากัมพูชาเองน็อกไปทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่ รายด้วยกันโอ้โห เยอะมากนะครับ ซึ่งก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่สองครับ มีการเปิดเผยว่าความเสียหายหลังจากที่สู้รบกัน
ปลาออมอีก
หนึ่งวันเต็มๆ กลายเป็นว่าทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ ส่วนฝั่งของกัมพูชาครับ โดนปืนใหญ่ไทยเราโจมตีเนี่ยตรงข้ามช่องบกนะ ซึ่งมีการทำลายปืนพหนึ่งร้อยจำนวนสามกระบอก และทหารกัมพูชาเองก็เสียชีวิตไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ รายโอ้